ต่าย ชุติมาน้ำตาคลออยากขอโทษหนุ่มที่ขอแต่งงานโมเมนต์นั้นดีมากๆช่วงนี้เห็นค่าหน้าค่าตาเธอบ่อยจริงๆสำหรับต่าย ชุติมาทีปนาถอดีตภรรยาทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ที่ล่าสุดมาออกรายการซุปตาพาตะลุยที่มีนิกกี้ณฉัตรเป็นพิธีกรซึ่งช่วงหนึ่งในรายการนิกกี้ถามถึงหนุ่มที่มาคุกเข่าขอแต่งงานจริงไหมต่ายยอมรับว่าจริงเมื่อปีที่แล้วก็บอกดูๆกันไปเสียใจที่ไม่ได้ say yes ตอนนั้น พอนิกกี้ถามว่าทำไมตอนนั้นไม่ตกลงต่าย ชุติมายอมรับว่าตอนนั้นเราไม่แน่ใจไงรู้สึกว่าครั้งที่สองมันต้องชัวร์ต้องคิดเยอะเลยคิดเยอะก่อนจะถามต่อว่าผู้ชายคนที่คุกเข่าคือคนในวงการหรือนอกวงการต่ายตอบว่านอกวงการสิโตกว่าและตอนนี้เขายังอยู่ในชีวิตของต่ายอยู่อยากให้มาคุกเข่าอีกทีไหมหรืออยากจะบอกอะไรเขาไหมต่ายทำท่าเหมือนจะร้องไห้บอกว่าก็อยากขอโทษแหละในสิ่งที่เรางองแงไปตอนนั้นรู้สึกผิดเดี๋ยวร้องไห้นะด้านนิกกี้บอกพี่จ๋ามาคุกเข่าได้อีกทีพี่ต่ายบอกแล้วนะถามแทนด้อมส้มเล่าเรื่องราวไปเจอเขาที่ต่างประเทศต่ายบอกว่าเราไปถ่ายหนังกาลิเลโอที่ยุโรปกับเตยจรินพรนัดกันที่ฝรั่งเศสแต่มีปัญหานิดหน่อย เลยไปนัดเจอที่อิตาลีเจอกันที่เวนิสก่อนที่ตอนนั้นคุยกันทาง Facebook เขาทักมาก่อนมีรุ่นพี่ชงมาคุยกันสองเดือนมาเจอตรงปกไหมตรงๆน่ารักกว่าในปกวันนั้นก็เหมือนเป็นแฟนกันเลยเมื่อถามถึงมุมมองความรักต่ายยอมรับว่าเป็นคนชอบตัวติดกับแฟนเป็นปาท่องโก๋ทำทุกอย่างกับแฟนถามว่าถ้าจับได้ว่าแฟนไปนอกใจครั้งเดียวเลิกเลยไหมต่ายกล่าวว่า ตอนนั้นเด็กๆรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ไม่ได้เลยนะพอโตขึ้นแล้วปล่อยผ่านได้บ้างถ้ามันดูแบบไม่ได้ตั้งใจทำอะไรขนาดนั้นดูตามเหตุผลตามสถานการณ์เมื่อพูดถึงการครองรักกันมีชีวิตคู่ยากหรือง่ายแต่ตอบตอนหนึ่งว่าแรกๆอะไรก็ดีหมดเราต้องเป็นตัวของตัวเองตั้งแต่แรกจะได้อยู่ยืนยาวจากประสบการณ์เราเคยรักเขามากยอมให้หมด วันหนึ่งมันก็เหมือนเต็มเหมือนกันมีอะไรเราก็ควรปรึกษากันอันนี้ไม่ชอบอันนี้ชอบอันนี้ทำให้ได้ เจอกันครึ่งทางข้อดีทุกคนชอบแต่ข้อเสียเรารับได้ไหมอยู่กับมันได้นานหรือเปล่า ถามถึงข้อเสียพี่คืออะไรต่ายเผยว่าเป็นคนคิดเยอะคิดมากขี้น้อยไม่สนใจเลยเราก็งองแงในบางจังหวะถ้าเจอกับบางคนที่เขาไม่ชอบงองแงเขาก็จะรำคาญอะไรของเธอเมื่อถามว่ามีโอกาสกลับมาเป็นครอบครัวสีส้มไหม ต่ายตอบว่ามันก็เป็นครอบครัวอยู่แล้วมันต้องเป็นครอบครัวตลอดไปอยู่แล้วเราต้องเจอกันไปจนพี่พิมพ์เรียนจบพี่พิมพ์แต่งงานเราก็ต้องไปเป็นประธานกันอย่างไรก็ตามในช่วงท้ายต่ายโดนนิกกี้ชวนเม้ามอยเรื่องความเป็นคนข้างรักของต่ายตั้งแต่อดีตจนถึงตอนนี้และรวมถึงความรักตอนนี้เป็นยังไงต่ายตอบว่าก็โอเค